มาก่อน
ไปนะครับ ไปเบิ่งพ่อลาวเกียปลาค่อนะครับ พอดีมาเบิ่งควายนำพ่อนะครับ มื้อนี้ก็สิได้มาเบิ่งปลาค่อแล้วทีนี้นะครับ พื้นที่เลี้ยงปลาค่อนะครับ นะครับ
นี่คือวิธีเอิ้น
วิธีเอิ้นนะครับนี่นะครับ เคยเห็นแต่
วิธีเอิ้นเขามานั่นเห็นบ่ เขาก็สิมา
เคยเห็นแต่ปลาดุกนะครับ มื้อนี้มาเห็นปลาค่อนะครับ เบิ่งนะครับ นะครับ
เอิ้นเขา
มาแล้วครับ
มาแล้ว
โอ้ เข้าท่าแล้ว
มันบ่เอิ้นก็บ่มาเด้
เออ เอิ้นคือไก่กับเมียไปดิ นี่ครับ
เห็นไหม หลายคนเห็นว่าลังเรื่อยๆ นั่นแหละ
เหยื่อนี่เฮาให้เช้าแลงบ่พ่อ
ให้เช้าแลง คุณเห็นบ่ อยู่มุมหมุนก็มาคือเก่า
อ๋อ เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับ
มาหมดเลย แต่ว่าต้องเอิ้น
ปลาค่อนะครับ นี่ครับ บ่แม่นปลาดุกนะครับนี่ เบิ่งนะครับ
ลงวันที่ 28
เฮาเฮ็ดจั่งใดพ่อให้มันกินหัวอาหารนี่พ่อ
ฮะ
เฮาเฮ็ดจั่งใดให้ค่อยให้มันกินหัวอาหารได้จั่งซี้
ก็ค่อยล่อ ค่อยอ้อย ค่อยนี่แหละ
เป็นอาหารปลาดุกทั่วไปนะครับ นี่นะครับ
กินอาหารทั่วไป อาหารปลาดุกปลา นี่แหละ อาหารกบ อาหารปลาดุก
ครับ
อาหารปลาค่อ แต่ว่าส่วนหลายเขาสิบ่กินดีคืออาหารปลานิล อาหารปลากินพืชกับกินเนื้อ
ครับ
อันนี้มันสิเป็นปลากินเนื้อ มันสิมีอาหารกบ อาหารปลาดุก อาหารปลาค่อของมัน มันสิมีต่างหาก
ครับผม
แล้วแต่เฮาสิเลือกเกรดไซส์ของโปรตีน
ชุดนี้จักเดือนแล้วพ่อนี่
ลงวันที่ 28 มกรา
3 เดือนขายได้เทื่อหนึ่งนะพ่อเนาะ นี่นะครับ ไปอยากลองเบิ่งนะครับ เลี้ยงปลาค่อ
ขายตัวละ 5 ขีดถึง 7 ขีด
นี่นะครับ เริ่มขายตัวละ 5 ขีดถึง 7 ขีดนะครับ สุดยอด <laughs> ชุดนี้ก็หมักดิน
ก็เดือนเดียวกัน เดี๋ยวก็พอหมู่นี้ใกล้ออกก็ลงอันนี้ อันนี้ใกล้ออกก็ลงอันนั้น
อ๋อ
ลงไปเรื่อยๆ
ลงไปเรื่อยเนาะพ่อ
ลงไปเรื่อย
สลับแบบทำความสะอาดบ่อพร้อมบ่ครับนี่
คืออันนี้หมด เฮาก็ไปขายอันนั้น ตากบ่อนี่
อ๋อ
ตากบ่อแล้วก็เอานี่มาลงก็ไปขายอันนั้นก็กลับหมุนกัน
ตากบ่อนี่เฮาคือสูบน้ำออกเบิดเลย
สูบน้ำออกเบิด ก็ตากแดดหว่านปูนขาวอันนั้น
ครับ
คือตากไว้จักกันอย่างขี้ไร่ อย่างขี้ไร่ดี ฟ้าวอีหลี คันบ่มันแห้งดีก็เอา 7 มื้อซะ
7 มื้อนะพ่อ
สัก 7 มื้อ
7 มื้อเฮาก็
ถ้าบ่แห้งดีแล้วกันฮอด 7 มื้อแล้วบัดนี้นี่ก็ คือก็ให้มันแห้ง คือน้ำออกเบิดก็หว่านปูนขาวทันที
ครับผม
แล้วก็ตากไว้ประมาณ 7 มื้อ แห้งดี 7 มื้อดีๆ แล้วก็เอาปลามาลงได้ เอาน้ำลง แล้วก็ปลาลงได้
อ๋อ ครับ
เอาน้ำลง ลงทีแรกก็จะลงหลาย
ครับผม
ลงพอปล่อยปลาได้
ครับ
ลงไว้จักคืนหนึ่งน้ำก่อนสิปล่อยปลา สมมุติว่าลูกปลาสิมามื้ออื่น มื้อนี้เฮาเอาน้ำไว้แล้วเรียบร้อย
ครับผม
มื้ออื่นมาก็ปล่อยปลาลงเลย แล้วบัดนี้ก็ปลาใหญ่ขึ้นก็ค่อยเอาน้ำเพิ่มเรื่อยๆ เพิ่มเรื่อยๆ เพิ่มเรื่อยๆ
เพิ่มน้ำไปตามระดับความใหญ่ของปลาเนาะพ่อ
เพื่อเพิ่มน้ำขึ้นตามความใหญ่ของปลา แต่ว่าเฮาสนใจอีหลี
ครับ ต้องมีใจรักอีหลีคือว่าแล้ว
มีใจรักอีหลี
มีแต่ปูนขาวบ่พ่อที่เฮาใส่อยู่นี่
บ่ สิมีอีกอย่างหนึ่ง เกลือ
เกลือบ่ครับ
เพราะว่าพอปลาปล่อยปั๊บ แต่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็หว่านเกลือ บ่อนี่ประมาณงานหนึ่ง ก็หว่านลงไปเลยถุงหนึ่ง 40 โล
40 โลครับ
เกลือเป็นเกลือเม็ด
เกลือเม็ด เกลือ
เกลือใหญ่ เกลือเม็ดใหญ่ๆ น่ะ
สินเธาว์เฮานี่บ่ครับ
เออ เกลือบ้านดุงบ้านนี่ละซุมเม็ด
โอ้ เออ
แล้วมันนี่ก็อีกประมาณ เบิ่งน้ำว่ามันจั่งใดก็ค่อยเบิ่งไปตามระดับน้ำมัน
ครับ
ก็หว่าน นี่ล่ะ
พวกยูรอกยูเรียนี่บ่ได้ใส่แม่นบ่พ่อ
บ่เฮาใส่
ให้น้ำเขียว
EM
EM ติครับ
น้ำ EM หัวเชื้อ EM เฮาก็ศึกษาได้ตามยูทูบ แล้วก็คันว่านั่นได้ก็เอาเฮ็ดเลยก็ได้
ครับผม
คือผลิตขึ้นมาเลย หัวเชื้อ เดี๋ยวนี้คือแต่ว่าพ่อนี่ผลิตขึ้นเองเลย
อ๋อ ครับ
งานก็คือน้ำเชื้อนี่ก็ได้ คันแบบเชื้อ
ผลิตไปหลายบ่พ่อ
คือว่าผลิตขึ้นเองเลย บ่ได้ไปซื้อเขา แต่ก่อนนี่พ่อซื้อเขา
ครับผม
ซื้อผม แต่ก่อนนี่พ่อซื้อเขาเนี่ย อันนี้ นี่ พ่อซื้อเขามานี่ อันนี้สิ 80 บาท
อ๋อ นะครับ นี่
แต่ว่าพ่อว่ามันบ่ไหว ถ้าสิมาใส่จังซี่ พ่อก็เลยเฮ็ดขึ้นมาเอง
เฮ็ดขึ้นมาเองเลยเนาะพ่อ
เฮ็ดขึ้นมาเองโดยที่บ่ซื้อบัดนี้
ครับผม
มันสิมีหัวเชื้อ มันสิกลายมาเป็นจังซี่บัด นี่คือถังผลิตหัวเชื้อ EM นี่แหละ ผลิต EM
นี่ติครับ
นี่แหละ
นี่นะครับพี่น้อง
พ่อสิผลิตเองเลย
หอมเลย
เวลาปอมันหลาย ปลามันหลายๆ ครบเบิดนี่ก็เบิด นี่มัน แล้วพ่อก็จะเอาผสมอาหาร
โอ้ ผสมอาหารมากินบ่พ่อซุมนี้ อ๋อ
แล้วเวลาน้ำฮู้จักว่าน้ำมีกลิ่น
ครับผม
เขาก็เอานี่ลงไป
อ๋อ
สาด
อุ้ย มาเนี่ย ไปเรียนวิชาขอความรู้นี่ <laughs> มันสิเรียนง่ายๆ นะพ่อเนาะ
มีน้ำจังซี่ บ่แม่นน้ำเสียเด้นี่
ครับ
นี่แหละน้ำดี เบิ่ง
นี่นะครับ น้ำดี
มันก็ยัวๆ อยู่นะ ตัวนี้นิดหน่อย
อันนี้เป็นลูกปลาดุกนะครับนี่ ซื้อมาบ่ครับ หรือว่ามันไข่ออกบ่
เขาเอามาให้ มาตาอ่างทอง เอามา 300,000
300,000 โตแล้วบ่
300,000 โต
แต่ว่ายามฝนยามหยังนี่ น้ำบ่ขึ้นมาฮอดพี้บ่พ่อ
บ่ มันก็ไปตามคลองตาม เฮาก็มีท่อระบายเลย เขียวๆ ตั้งอยู่เด้
ครับ โอ้
ก็คือมันขึ้นมา เฮาก็บ่ให้มันเข้ามา
ครับ
จนก็คันเฮาอยากระบายว่าน้ำเฮาหลาย เฮาอยากระบาย เฮาก็ออกตาม ท่อเขียวๆ ตั้งอยู่นี่ก็ระบาย
นี่นะครับ บริเวณนะครับ สวนของพ่อเณรนะครับ กิโลเมตรที่หลัก 18 นะครับ ทั้งมีควายงามนะครับ ทั้งเลี้ยงปลานะครับ พี่น้อง ครบนะครับ มานะครับ มาเบิ่งนะครับ มาศึกษานะครับ
เทิงบ้านพุ้น บัดนี้ก็เลยว่าบ่อยากเที่ยว บ่อยากอยู่กันอยากมาอยู่จังซี่
ครับ
เขาลูกก็เลยมาเฮ็ดให้
ผู้ใดอยากศึกษานี่มาได้บ่พ่อนะ
ได้
ครับ นี่นะครับ มาศึกษากับพ่อได้นะครับ มาเปิดประสบการณ์นะครับ มาเอาความรู้นะครับ พี่น้อง นี่นะครับผม
นี่แหละ อันนี้แหละบ่อละ 2 ตันผ่านมาแล้ว บ่มีคนเชื่อ แต่ว่ามันเห็นแล้ว
ครับ